สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นคาบของวิชาภาษาจีน ครั้งที่แล้วเราซื้อสอนไปในหนังสือเรียนของเราถึงหน้าที่ 34 ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อจะพาทำในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเล่มแบบฝึกหัดมารอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทวนในหน้าที่ 34 ในหนังสือเรียนของเราก่อน สระผสมที่เราเรียนไปมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวจำได้ไหมคะ an อ่านออกเสียงว่า an an en ก็คือ en en in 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 มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในหน้าที่ 35 หน้าที่ 35 ด้านบนจะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงก่อน เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเขาเลย เดี๋ยวเราซื้อจะเปิดให้นะคะ เรามาดูกันอันแรก
山水，
山水，
扇子，
扇子，
森林，
森林，
衬衫，
衬衫，
弹琴，
弹琴，
山坡，
山坡，
游玩，
游玩，
篮球，
篮球，
金色，
金色，
毛巾，
毛巾，
拼音，
拼音，
您好，
您好，
我们
我们
认真，
认真，
亲密，
亲密，
看戏。
看戏。
ทีนี้เรามาดูด้านล่างเขาให้เราแยกพยัญชนะกับสระผสมออกจากกัน สระผสมที่เราเรียนไปเมื่อกี้จำได้ไหมคะ มีคำว่า an en แล้วก็ in เรามาดูคำแรกคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าม่าน ปัวอ่านม่าน ตัวที่เป็นพยัญชนะก็คือตัว m นักเรียนก็แยกออกมาใส่ในช่องแรกเลยนะคะ ตัว m ส่วนสระผสมก็คือ A กับ N อ่าน มัว อ่าน ม่าน เราอย่าลืมใส่เสียงวรรณยุกต์ด้านบนด้วยนะคะ อันที่สองคำนี้อ่านว่าเชิญ เชิญ ch อ่านออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ ชื่อเอิ้นเชิญ ch ก็คือพยัญชนะ en ก็คือเป็นสระผสม ชื่อเอิ้นเชิญ คำที่สามก็คือหลิน หลิน ตัว L เป็นพยัญชนะ L ออกเสียงว่าเล in ออกเสียงว่า in ใช่ไหมคะ ทีนี้มีเสียงวรรณยุกต์เข้ามา เลอินหลิน เลอินหลิน อันแรกใส่ตัว L อันที่สองใส่ I กับ N ข้อที่4อ่านว่าขั้น ขั้น เขาให้ตัว an มาแล้ว เพราะฉะนั้นพยัญชนะก็คือต้องเป็นตัว k k k ออกเสียงว่า k k อ่านขั้น k อ่านขั้น ข้อที่5เจิน เจิน เขาให้ตัว zh zh อ่านออกเสียงว่าจือ จือ เพราะฉะนั้นช่องต่อไปจะต้องเป็น e กับ n จือเอินเจิน จือเอินเจิน อันสุดท้ายฉิน ฉิน เขาให้ตัว q q ออกเสียงเป็นชอช้างหรือชอฉิงนะคะ อันนี้ ชีอินฉิน ชีอินฉิน เราก็จะได้แบบนี้ ใครที่เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดไว้รอเลยนะคะ เราจะทำกันในบทที่4จะอยู่ประมาณหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย 28 หรือเปล่า เราจะเริ่มกันในหน้าที่ 30 นะคะ ในเล่มแบบฝึกหัดของเรา ในเล่มแบบฝึกหัดนะ เปิดไปในหน้าที่ 30 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัน เขาให้เราเขียนพินอินใน1สัปดาห์ และระบายสีตามวันให้ถูกต้อง ระบายสีตามวันให้ถูกต้อง เดี๋ยวอันลำดับแรกเราเขียนก่อน เราดูก่อนนะคะ อันนี้เขาให้คำว่าซิงชีเออร์มาซิงชีเออร์ จำได้ไหมคะซิงชีเออร์คือวันอะไรเอ่ย ซิงชีเออร์คือวันอังคาร เพราะฉะนั้นในนี้เขาเริ่มให้เอาวันไหนเป็นวันแรกเอ่ยในนี้ ไล่ไปตั้งแต่วัน อาทิตย์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์วันสุดท้าย เพราะฉะนั้นช่องแรกให้เราเขียนคำว่าซิงชีเทียนลงไปก่อน ซิงชีเทียน เขียนเป็นพินอิน เขียนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่พอเนาะซิงชีเทียน ซิงชีเทียน ถ้ามันไม่พอนักเรียนก็มาต่อด้านล่างได้เลยนะ ทีนี้ซิงชีเทียนวันต่อไปก็คือ ซิงชีอี ซิงชี อี ต่อจากซิงชีอีเขาให้มาแล้วซิงชีเออร์หลังจากซิงชีเออร์ก็จะเป็นซิงชี ซาน ซิงชีซาน ซิงชีซานแล้วก็เป็นอะไรเอ่ย ต่อจากซานแล้วก็เป็น ซื่อใช่ไหมอีเออร์ซานแล้วก็ซื่อซิงชีซื่อ ทีนี้ต่อจากซื่อก็เป็นอูซิงชีอู ช่องนี้คือซิงชีอู อันสุดท้ายเขาให้มาแล้วก็คือซิงชีริวนะคะ ทีนี้ใครที่เขียนเสร็จแล้ว ให้เตรียมสีขึ้นมารอเลย เริ่มจาก อันแรกซิงชีเทียนก็คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีอะไรเอ่ย วันอาทิตย์สีแดงนักเรียนก็เอาสีแดงนะคะระบายในช่องของวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราซื้อขีดเป็นสีเอาไว้ให้อันแรกก็คือสีแดงวันอาทิตย์ ซิงชีอีวันจันทร์สี เหลือง วันจันทร์สีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลือง ซิงชีเออร์สีอะไรเอ่ย สีชมพู ซิงชีเออร์สีชมพู ซิงชีซานวันพุธสีเขียว สีเขียวจะเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้มอะไรก็ได้นะคะซิงชีซานสีเขียว ซิงชีซื่อ วันพฤหัสสีส้ม ในนี้ของเราซื้อไม่มีสีส้ม เดี๋ยวเราซื้อเขียนเป็นภาษาไทยไว้ให้ อันนี้คือสีส้ม เราน่าจะท่องกันได้ทุกคนอยู่เนาะ พฤหัสสีส้มซิงชีอูสีอะไรเอ่ยซิงชีอู วันศุกร์สีฟ้า วันศุกร์สีฟ้า อันสุดท้ายวันเสาร์สีม่วง เราซื้อไม่มีสีม่วง อันนี้สีม่วงนะคะ โอเค ระบายให้ถูกนะ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว พฤหัสสีส้ม ศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วง ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยระบายก็ได้นักเรียนเอาสีแต้มๆเอาไว้ก่อนนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อพาทำด้านล่างก่อนเนาะ ด้านล่างเขาให้เราดูตารางจากในด้านบนนี้และใส่เครื่องหมายถูกหรือผิด ตรงนี้เขามีเขียนคำว่า เราเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เขามีตัวจีนกำกับคำนี้ก็คือคำว่าจินเทียน จินเทียนแปลว่าอะไรเอ่ย จินเทียนแปลว่าวันนี้ เขาให้วันซิงชีซื่อเนี่ยเป็นวันนี้ ซิงชีซื่อก็คือวันพฤหัส เขาให้วันพฤหัสเป็นวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่1โจทย์เขาบอกว่าจินเทียนซิงชีซื่อ จินเทียนซิงชีซื่อ จินเทียนก็คือวันนี้ ซิงชีซื่อวันพฤหัส วันนี้เป็นวันพฤหัส ถูกหรือผิด ถูกใช่ไหมคะ เขาอยู่ตรงซิงชีซื่อพอดีเลยคำนี้ ทีนี้เรามาดูข้อที่2 เขาบอกว่า จัวเทียนซิงชีลิ่ว จัวเทียนซิงชีลิ่ว จัวเทียนคือวันอะไรเอ่ย จัวเทียนแปลว่าเมื่อวาน ซิงชีลิ่ว ก็คือวันเสาร์ เมื่อวานเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเขาให้วันนี้เป็นวันพฤหัส ไม่ถูก ที่ถูกต้องจริงๆ จะต้องเป็นอะไรเอ่ย เมื่อวานจะต้องเป็นวันพุธนะ ไม่ใช่วันเสาร์ ต่อไปข้อที่3 หมิงเทียนซิงชีอู หมิงเทียนซิงชีอู หมิงเทียนก็คือวันพรุ่งนี้ ซิงชีอูก็คือวันศุกร์ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย วันนี้เป็นวันพฤหัส พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันศุกร์ เพราะฉะนั้นข้อที่3 ถูกต้อง ข้อ4 昨天星期三昨天星期三昨天แปลว่าเมื่อวาน 星期三วันพุธ เมื่อวานเป็นวันพุธใช่ไหมเอ่ย วันนี้เป็นวันพฤหัส เมื่อวานเป็นวันพุธ ข้อที่ 4 ถูกนะคะ ข้อ 2 ผิด ข้อ 3 กับข้อ 4 ถูก ทีนี้ในหน้าที่ 31 เขาให้เราฝึกแต่งประโยคถามแล้วก็ตอบ ข้อที่ 1 ในรูปภาพเป็น Tuesday Tuesday ก็คือวันอังคาร เรามาดูโจทย์ เขาถามว่า今天星期几今天星期几今天แปลว่าวันนี้星期几วันอะไร วันนี้วันอะไร แล้วเขาให้มาว่า今天星期จุดจุดจุดวันนี้วันอะไรเอ่ย Tuesday วันอังคาร วันอังคารภาษาจีนก็คือ星期二星期二ใส่คำว่าเออลงไป เขาให้คำว่า今天星期มาแล้วเราก็เติมคำว่าเออ今天星期二โจทย์ข้อแรกเขาถามถึงวันนี้ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 เขาถามว่า明天星期几明天星期几明天ก็คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันอะไร ในโจทย์เขาให้วันนี้เป็นวันอังคาร เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันพุธวันพุธภาษาจีนก็คือ星期三星期三เขาให้หมิงเทียนมาแล้วด้านหลังเติมคำว่า星期三อันนี้ตัว N เนาะ เรามาดูข้อที่2 Saturday เป็นวันอะไรเอ่ย Saturday วันเสาร์ แล้วด้านบนเขาก็ให้คำว่าจัวเทียนมา จัวเทียนแปลว่าอะไรเอ่ย จัวเทียน จัวเทียนแปลว่าเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันเสาร์ ทีนี้เรามาดูโจทย์ จินเทียน เดี๋ยวมีอีกรูปหนึ่ง ด้านล่างอันนี้เป็นจินเทียน วันนี้ Sunday ก็คือวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ส่วนเมื่อวานเป็นวันเสาร์ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่3เขาบอกว่าจินเทียนซิงชี จุดจุดจุด วันนี้วันอะไรเอ่ย จากในรูป วันนี้เป็นวันอาทิตย์ จินเทียนซิงชีลิ่วไม่ใช่ จินเทียนซิงชีเทียน จินเทียนซิงชีเทียน ข้อที่3นักเรียนเขียนคำว่าเทียนลงไป เขาให้คำว่าซิงชีมาแล้วเทียน T I A N T I A N ส่วนข้อ4เขาขึ้นคำว่าจัวเทียนมา เราจะต้องตอบอะไรเอ่ย จัวเทียน Saturday วันเสาร์ก็คือซิงชีลิ่ว จัวเทียนซิงชีลิ่วส่วนในนี้เขาบอกว่าหมิงเทียน Monday Monday วันจันทร์ซิงชีอี เราก็เอาคำว่าหมิงเทียนมาใส่หมิงเทียนวันจันทร์ภาษาจีนคือซิงชีอีหมิงเทียนซิงชีอี ส่วนอันสุดท้าย เรามาดูอันสุดท้ายเขาถามว่า 今天几月几号星期几今天几月几号星期几 จำได้ไหมเอ่ย ในส่วนแรกเนี่ยจะอยู่ในบทที่ 3 ใช่ไหมคะ今天几月几号แปลว่า วันนี้เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ เย่แปลว่าเดือนจำได้อยู่เนาะเอาเดือนขึ้นก่อน ตรงคำว่าจีให้ใส่เป็นตัวเลข อันนี้เป็นเดือน กันยายน จินเทียนเราซื้อออกเดือนกันยายนก็คือเดือนที่ 9จินเทียนจิ๋วเย่ วันที่ เราซื้อเอาเป็นวันที่ 29 29 ภาษาจีนคืออะไรเอ่ย 20 คือเออสือ9ก็คือ จิ๋วเออสือจิ๋ว แล้วก็ตามด้วยคำว่าห้าวที่แปลว่าวันที่ แล้วเขาก็ถามต่ออีกว่าซิงชีจี ซิงชีจีแปลว่าวันอะไร ถ้าเป็นวันพุธ วันพุธภาษาจีนคืออะไรเอ่ยซิงชี ซาน ซิงชีซาน อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ตรงเดือนเราสามารถเปลี่ยนได้นะ เราอยากจะให้เป็น เดือนที่ 10 ก็ได้ เป็นวันที่ 1 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนวันก็ได้ อยากให้เป็นวันอาทิตย์ ซิงชีเทียน อยากให้เป็นซิงชีอีก็ได้ ขอแค่ตอบให้ถูก ตรงตามที่เขาถามระหว่างเย่ห้าว แล้วก็ซิงชีจี อย่าลืมบทที่ 3 นะ เดือนมาก่อนวันที่ จำไว้ให้แม่นๆ คำว่าจีให้ใส่ตัวเลข เดี๋ยวเราซื้อพาทำหน้านี้ก่อน ฟังและเลือกคำตอบ เดี๋ยวเรามาฝึกฟังไปพร้อมๆกัน ในหน้าที่ 32 นะคะ มาดูกัน
一、听录音，选择正确的答案。
ข้อที่ 1
一，今天星期五。
今天星期五。
今天星期五 อันไหนอ่านว่า星期五ให้เราวงกลมคำนั้นเลย星期五ข้อ 1 ก็คือ A ใช่ไหมเอ่ย星期五ข้อที่ 2
二，明天星期三，今天星期几？
明天星期三，今天星期几？
明天星期三พรุ่งนี้เป็นวันพุธ今天星期几แล้ววันนี้เป็นวันอะไร ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันพุธนึกออกไหมเอ่ย พรุ่งนี้คือวันพุธ เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเป็นวันอังคารวันอังคารภาษาจีนก็คือ星期二星期二ข้อที่ 3
一、三，今天星期一，昨天星期几？
今天星期一，昨天星期几？
今天星期一今天วันนี้星期一วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ ทีนี้เขาถามต่อว่า昨天星期几昨天แปลว่าเมื่อวาน星期几วันอะไร ตอบอันไหนเอ่ยเดี๋ยวเราซื้อให้ฟังอีกรอบ ฟังแล้วนึกตามนะ
一、三，今天星期一，昨天星期几？
今天星期一，昨天星期几？
ตอบอันไหนเอ่ย今天星期一วันนี้วันจันทร์昨天星期几เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ภาษาจีนคืออะไรเอ่ย星期天ตอบข้อ A ข้อที่ 4 อาจจะยาวหน่อยนะคะ
一、四。
明天几月几号？星期几？
明天9月27号，星期三。
เอาใหม่นะ
四。
明天几月几号？星期几？
明天几月几号星期几明天แปลว่าพรุ่งนี้几月几号เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่星期几วันอะไร
明天9月27号。
明天9月27号พรุ่งนี้九月九ก็คือ9เดือนที่9二十七号二十七27เดือนที่9วันที่27
星期三。
星期三วันพุธตรงกับอันไหนเอ่ยเดือนที่9วันที่27星期三ข้อนี้อาจจะยากหน่อยเขาไม่มีพินอินให้ตรงกับข้อ A เห็นไหมจิ๋วเย่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเป็นเดือนที่8ทีนี้เราก็มาดูเขาบอกว่าวันที่27อันนี้เป็น17ก็ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นข้อที่4ตอบ A โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราซื้อเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยกลับไประบายสีในหน้านี้เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะใจเจียนค่ะ